สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องโค้ด Ten Family เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งที่ คนถ้าพูดไปทุกคนน่าจะรู้จักเกือบทั้งหมดนะครับ เป็นร้านบุฟเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งมีสาขาในกรุงเทพค่อนข้างเยอะและเป็นร้านที่ค่อนข้างรอคิวค่อนข้างนาน พูดมาตรงนี้อาจจะรู้แล้วนะครับ ว่ามันคือร้านโมโม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่าของเขาจะอร่อยสมชื่อหรือเปล่า ผมเคยกินมาหลายรอบมากแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันครับเจอกันครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ห้างเดิมเหมือนร้านเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ร้านโมโม่กันนะครับ ขอเวลาเดินสักแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากห้างมันใหญ่แล้วก็มันเดินไกลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันที่ร้านเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้าร้านโมโม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งอาหารกันเลยครับ เจอกันครับ นี่นะครับราคาน่าจะเป็นราคา 599 นะครับ มี อุปกรณ์ให้มีของเสริมให้เลือกมากมายนะครับ
มีน้ำซุปอะไรบ้างครับ
มีราเมงมีอุด้งนะครับนี่น้ำซุปดำซุกิยากิอันนี้เป็นน้ำซุปขาวไอ้น้ำซุปปกติชาบูชาบูนะครับ มานะครับ อันนี้มีน้ำซุปคารามิโซะนะครับน่าจะเป็นออกประมาณต้มยำแล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปทงคัตสึนะครับ ไม่ใช่หมูนะครับ น้ำซุปนะครับ ประมาณนี้เลยทุกอย่างก็จะมีเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ผมได้ทำการสั่งไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เดี๋ยวเรามารอชิมกันนะครับ เจอกันครับ
เปิดไหมปิดไหม ไม่เช็คเช็คกล้องเหรอ
ใช่แล้ว
พี่เดี๋ยวดูดิเอาไม่อยู่ก่อนดีกว่า อันนั้นตอนที่เห็นร้องไห้ตอนนั้นพี่ว่าประมาณปอเลยนะ
ม.3 ม.4
ตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่ชอบเลยนะ
โมโม่
ชอบ
เอ้ย
ไม่ บอกตอนนี้ก็เปิดเหมือนเปิดใจแล้วใช่ไหม
เนาะ
ฮะ เห็น
อืม
เปิดใจยัง
อืม ไปแล้ว ก็จะมาให้คะแนนเนื้อนะครับวันนี้ผมสั่งเป็นเนื้อติดมันนะครับผมให้รู้สึกว่ารสชาติของเนื้อนี่อร่อยมากเลยนะครับผมให้ 5แจ๊บเลยนะครับรสชาติอร่อยใช้ได้นุ่มมากๆเลยนะครับเมนูต่อไปเป็นสันคอหมูผมให้ 5แจ๊บนะครับนุ่มอร่อย นุ่มนิ่มใช้ได้เลยนะครับเมนูต่อไปเป็น3ชั้นนะครับผมให้ อร่อยใช้ได้เหมือนเช่นเดิมนะครับนุ่มมากแล้วก็บางมากๆเลยนะครับ แล้วก็เมนูต่อไปเป็นไก่นะครับไก่ไม้ไผ่ผมให้ 5แจ๊บนะครับรสชาติไก่ใช้ได้สับมาอย่างพอดีเป็นก้อนนุ่มอร่อยเลยครับ ก็อยากจะมาปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโค้ด Ten Family ให้ถึง200 ซับกันด้วยนะครับพอถึง200 ซับแล้วจะมีอะไรดีๆอย่างแน่นอนครับเจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ย โอ้ย
นี่ว้าเวกับว้าเวมาเจอกันไหมว้าเวมึงกับว้าเวกูมาเจอกันหน่อยมา จะได้ประสานงากันพอดีว้าเวมึงคือเอาหัวมาว้าเวกูคือเอากระโถนตีกระบาลมึง จะได้หายว้าเวสักที อย่ามีความเห็นอย่างนี้นะอย่าคิดจะทำลายชีวิตตัวเองคุณธรรมจริยธรรมไม่มีหาอะไรสักอย่าง ตายไปมีแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเป็นวิสัยเป็นที่ไป มันง่ายเหลือเกินนะชีวิตจะจบก็จบง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอมันคิดว่าที่ไปมันจะไปสวยหรูเหรอ แม่ มึงอย่ามาหาทางปลอบใจที่